อย่างเมามัน คุยกันสันพีสันนอก
หมอลำเนาะ
บางคนก็ยินเรา จอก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  ยายเงินลืมคิดพ้อ ว่าบักทองกำลังไถนา ต้องเอาเข่าไปส่งบักทอง ฟ้าวส่วนหมู่ ไปหาเข่าส่งทอง จกเอาได้ กำหนึ่งน้อยๆยัดลงกองบักใหญ่
เออ อ่าไปไปโอลิเวอร์เฮา ทองบ่แม่นคน
ซื้อหยังก็คุ้ยนั่นแหม
โอลิเวอร์
คุ้ยอาเซียน
ช่วยอาเซียนครับ ไปโอลิเวอร์ไป กลับมากลับมา
ไม่มีสามอัน
โอ้ย เขาคอยรถใหม่ยังว่าย่ายไอ้
อ้าวไปไปโอลิเวอร์ไป
ผ้าไปเบิ่งหมดท้องแน่ ผ้าเปล่าเขาไปส่งหมดท้องแน่คนรถ
อ้าว อ้าวโอลิเวอร์เมื่อย
เบาหวานคอยกระขึ้น ความดันคอยกระขึ้นว่าย่ายคอยเป็นโรคกลางทาง ไปย่ายเล็กผ้าคอยไป
โอ้ยมื้อนี้มาคือเมื่อยแท้เด้ไถนาแล้วก็ได้
โอ้ยเขาเขาคอยก็ไม่ค่าเล่นไพ่ยังวะ
แม่คือนานมาแท้หิวข้าวหิวน้ำแล้วอันนี้
เออซอยคอยแน่ถ้าเป็นดมเป็นแดงมากอะซอยคอยแน่เลย
เป็นจังไดเนาะอีแม่ข่อยคือนานมาแท้คือได้ยินเสียงแว่วๆมาแต่ไกลแม่นแม่ข่อยบ่เนาะอันนี้เนาะ
ทอง
ครับแม
ทอง อยู่ใส่อะไรนี่
่ อายุพี่อีแม่
ไถไถหน้าเราวะลูกแล้วเราบอก
ไถแล้วนะครับผมผูกบักโอลิเวอร์ไว้พุ่น
เอาโอลิเวอร์ไปผูกไปสักก่อนเราจะไม่ข่าวนะแม่เด้อลูกเด้อ
ครับผมผูกไว้ละแม่
เออ
ว่าจังไหนแม่เอาเขามาส่งลูกอยู่บ่
เอาเอาข่าวมาย่ายเอาย่ายเลยเอาข่าวมาสักก่อน
โอ้ยขอบคุณหลายเด้อแม่เด้อโอ้ยลูกละหิวเขาว
อ้วน เออ
เฮ็ดจังไดแม่มั่งมาไม่เมื่อยเอานางน้ำลูกน้ำเต้าสักก่อน
เออกินซะ กินซะกินซะ
อ้าว เอามาเด้อพวกดำหน้าดำให้อยู่หันน่ะ
มา
มากินข้าวน้ำบักท้องเด้อ
นี่มากินข้าวน้ำข้องแน่ มีหมู
กองเขากองใหญ่ผู้รู้
เข้ากับอืมเข้ากับอืมแจว
โอ้ย
เออ
โอ้ยแม่เอ้ยข้าวปั้นเดียว ลูกกะไถหน้าเมื่อยเมื่อยเฮ็ดจังไดให้มันมาสิอิ่มอีแม่
อิ่ม อิ่มอิ่ม
เออ บางโอลิเวอร์กับข่อยนั่นไถหน้าอยู่เบิดมือ ให้ลูกกินข้าวปั้นเดียวนี่แม่ว่าลูกสิอิ่มอยู่บ่อีแม่
อิ่มอยู่ดอก
มันบ่อิ่มได้อีแม่นี่ไปหามาให้อีกแหน่จักปั้น
โย มันสิลำไล่แต่เดี๋ยวนี้
เอา
ห่วย
ตื่น
มันเอียมอยู่ซ้ำนี่ก็ได้กินเมื่อสักวันเป็นอย่างละท้อง
โอ้ย โอ้ยแม่เอ้ย ข้าวปั้นเดียวแม่เฮ็ดจังไดคำเดียวแจ่วกะตอนเดียวนี่
ข้าวหอมอย่างดีตัวก็เฮ็ดใหม่เมื่อเช้านี่
โอ้ยข้าวกับข้าวข้าวใหม่แม่เอ้ยเฮ็ดจังไดบัดตานี่
เออ
ข้าวปั้นเดียวนี่ลูกกินบ่อิ่มดอกแม่
ไว้สมมติเราไม่ได้ไปพอดฝาดซะเด้อ
โอ้ยแม่เอ้ยเฮ็ดจังไดขอข้าวลูกกินบ่อิ่มเด้อนี่
มันความดันกูขึ้นละมึงเด้อ ความดันกูขึ้นละมึงเด้อ
โอ้ยแม่ขออีกแหน่จักหน่อยปั้นข้าวนี่ลูกบ่อิ่มดอก
อยากทำดีแล้วได้จำไว้นะจะเรียนฟาดไปนี่นี่
โอ้ยโอ้ยแม่ อย่าไปเฮ็ดลูกจังสั่นเถอะ
ฟาดมันเหมือนนี่แหละจะมันลำดีลำได้กูเมื่อยเสียไป
ลูกไถนาก็บักโอลิเวอร์มันก็เมื่อยแล้วได้แม่บ่เห็นใจลูกเลยบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยายเงินแล้วสิขาลูกเราล่ะเด้อ
่
ห่วย
คนเฮ็ดในเฮ็ดหน้าอยู่ข้างคางเลยเพิ่นแล้วสิตีกันนี่
ว่าเด้อนะ
เฮ้ย
จังไงเหรอ
โอ้ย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 
แม่เพื่อลำดีลำไรแท้ เออ ลำดีลำไรแท้
เออบ่ท้องคือตีหัวแตกหวาบักไงนึงมาตาดิ
โอ้ยบังลาเอ้ยแม่กับมาแม่แม่ อัน
รถหนึ่งหกหกเก้ามาทำไม
เชิญพี่หลีสมบ โอ้ยหนึ่งหกหกเก้ามาแน่นอนเปิดไปแม่แล้ว โอ้ย เกินนะ โอ้ยท้องไป
โอ้ย รถหนึ่งหกหกเก้าก็บ่หลีกน้ำแท้
ไปเอาของรีเบิร์ดแม่เด้อ ตายท้องกู
เอาเอาเอามันเป็นหยังระบบปฐมพยาบาล
เอาไปเอาไป
ปฐมปฐมพยาบาลก่อนเท่าปฐมพยาบาลก่อนเธอมันเศร้า
เอาไป
เธอมันเศร้า
เอาให้คนแล้วไอ้
หายก่อน
ตายความดันกู
เออตื่นละแม่ตื่นละ
ตาย
ตื่นแล้วแม่เอ้ยนี่
นวดให้คอยแน่นวดให้คอยแน่ ตาโดนโอ้ย โอ้ย มันมันไข้แน่หรอบ่โอ้ยท้องเป็นยังไงลูกล่ะ
โอ้ยใครแน่ละแม่เอ้ย
เออ เราก็จะจมให้แม่นะที เราโอ้ย
ครับลูกก็ขอโทษแม่หลายๆเด้อ
ดีที่มันโม่นถือหม่องมันเนาะ เอามันสักแล้วก็หมอง
ดีกันละบ่แม่
โอ้ย
ดีกันละเนาะ
ดีกันเราล่ะลูกเอ้ย
นี่ล่ะเขาว่าลูก
ไปเบิ่งบอกโอลิเวอร์เด้อเออ
ลูกเสือฟังพ่อฟังแม่ มีแต่ความสุขความเจริญ หากแพงแบ่งปันกันกฎของลูกเสือมีอยู่ว่าให้เสือฟังคุณบิดามารดาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่หนักกว่าแผ่นดินใหญ่กว่าแผ่นฟ้าเนาะแม่เนาะ เอาลูกแม่ลูกอย่าพี่เบิร์ดเลี้ยง
โอ้ ยลูกบักลาลูกท้องเอ้ยลูก
จบเนาะแม่เนาะ ขอบคุณประธานครับ